คำว่า per fortuna แล้วก็ che fortuna ในภาษาอิตาเลียนเนี่ยใช้แตกต่างกันถึงแม้ว่าจะแปลว่าช่างโชคดีจังเลยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ แปลว่าช่างโชคดีเหมือนกันเลย แต่ใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันนะคะ che fortuna ใช้ในใช้ในสถานการณ์ที่เราโชคดีจริงๆ สมมุติว่าเปิ้ลเนี่ยเดินออกไปข้างนอกเนาะไปเจอตังใครก็ไม่รู้หล่นอยู่บนพื้นนะคะอ่ะสิบยูโรนะแบบนี้เนี่ยเปิ้ลน่ะโชคดีถูกไหมคะอ่ะ ประโยคแบบนี้สถานการณ์แบบนี้เนาะเปิ้ลสามารถบอกได้ว่า Ho trovato dieci euro a terra che fortuna นะคะฉันเจอตังหล่นอยู่บนพื้นสิบยูโรช่างโชคดีจังเลยนะคะอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะเราสามารถใช้คำว่า per fortuna หรือ meno male ก็คือในสถานการณ์ที่เราโชคดีคือจากปกติเนี่ยสถานการณ์มันแย่นะแต่เราอะโชคดีที่เราไม่ได้แย่แบบนั้นนั่นเองนะคะอย่างเช่นนะคะถ้าเราไปเที่ยวทะเลเนาะซึ่งในช่วงที่เราไปเที่ยวนั้นเนี่ยปกติฝนมันตกทุกวันเลยนะคะแต่วันนั้นน่ะมีอยู่วันหนึ่งที่ฝนมันไม่ตกในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราสามารถบอกได้ว่านะคะ Per fortuna che oggi non ha piovuto หรือนะคะ Meno male che oggi non ha piovuto นั่นเองนะคะลองเอาไปฝึกฟังฝึกใช้ ปรับใช้กับสถานการณ์ให้ถูกต้องถูกกับสถานการณ์ด้วยนะคะ Ciao ciao.